nyan shong nyee nyan shong nu shi'a chi'a nyan na chi'a tu yu pa'i khi'a tu la long ya tu nyang ka pandong na kei ka tu mitu kukwa kei ka kukuchang zei ka tu mitu kwa chi'a tu ti'che khi'a tu nyang khi'a tu langa hu tu tuwaan de ma li'ang ka si'a tu chi'a kei cho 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 ki'a chi'a kei khe khe

n tnha t tnha tiađa hđư ch karong kâ i placon đâu csat l ཆེ་তো আড়ে দেন মা আশীর্বাদ করো ওজি সব nhiều tiếng còi xe 整了，都把它叼起来了。炒螺给吗？哦，哎，咱那没吃过菜。这的、嗯，潘、哦、东。哈哈、嗯，<laughs> 小潘东，真、嗯、棒！哎呀、嗯，那 <laughs>。 con nada ese cuchitojo Sí. No no de ninguna mời <laughs> mà, mời mời bơm bơm chết mời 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 kia mời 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 mất sao nữa con, có chứ sao nắm tay được hứng thắng đấy tắm tay ghetto nắm em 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 em

เอาแล้วๆเอาแล้มาป่ะจ่วยหายชัวก้าตัวเรอพันต้องเราเจ้ารอถ้าเจ้าหน้าเจียจีถ้าเอาเลยอ่ะเจเจียเจี๋ยก็ใสดใส่เตหนะเจียแต่ใส่ลุงด่ะเจีก็ส่ลูกก็ใ่น้ลูกใส่น้าอ้ยอยหนูอยากกูไกลเลยอ่ะ

có lại nó bên đây nga có nó gì có hành nga đấy nga nó có nga nga hết nga nga cũng nga nga hết nó còn, có nga thì nga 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 nó, nga nga có nga nó nó nga nga có có ขอตาก็รินตงอ่ะใช่จิ๋วมาจยยออตัวไทยนูนน่เจ้าาไฟเตวนึ่งก็โซนดีเดเี่ยวถใีอียวกันวหนก็เจ้ตงทอยไลกนเงไม่เห็นาหลันได้มักก็รู้ตาพันมุตต่นะขันยอไมนได้เช่เจเรเป็นหนาแล้วเปลี่ยนได้จีจจำเป็นไทยเป็นเต้าเป็นน้าเป็นน้วกไทยกินหนึ่งเกาะขม้าเขียนนาำก็เขียนตากเขียนน้ Cho nó kia mọi kia đi các chó, chó nhà mồi đi mồi chả trái cứ chó chỉ nó chó này có chó nữa có hiểu sai chứ đi chơi bóng à nhắc tít là số đây thì sao các mày đi sao mỏ chỉ sao cái

อีตัชายเนี่ยหรอตัวหมูอ่ะเอาจากเดี๋ยวเออนั่นเาเล้ยงทองกับพี่สิตัดต้นหญ้าดีเหรอตัหรอตีลยแต่ของต่หมดเลยจับพันเน่ 真够卡呢！芒不对炒皮儿卤呢，芒果对哦，炸成炸成不能。高嘞高好不好？你地了啦，你这是吃海椒？你这去我都不知道吃现在。 เลยเหรอกับนล็กจอือือไปชารตเอชานาซิลี่สัตเกทีก่ก็เินด้วก็อตก็บที่ขบ

哎呦！嘿嘿嘿嘿嘿！欸、这我都馋到。我看到肥，侬、oh. oh, 我们都吃够了。哦哦哟哟哟哟！这样种好了，那就好了。养到那里就熟了，伢，那就做啦。它是要做，就拿那个伢，捏捏，那个伢。我是乱柴吃的多，天天割，拿这打，拿这来。 ล่าลูกขอมัวเันไม่ใจอยกแก้ตัวฉังหยีตาท่าจุดกุจจุศชัดๆยิ่งเล่นต้องใช้กล้าวส่งล้อยิ่งเล่าโหดตัวอืมนี่หนามาเราลงด้วย

พ <elim> ี it, hey. ่เอพยายามให้เลยนะแต่เออจะโฉคันตรงนี้ก็สิ่ันในจินมากตรงนี้

那么人家回家找人家从农得劲得，市，人家可以安家的。

ได้เราหรือตัตัวตุ้ยต no like ัวจะได้เลยตน่น้อยะายจะได้ตัวมาไปจ้องไปพันตาคือตาสุนชัยทอเย่ดยไอาูองเรกเกี่ยวมาให่เอาจ

또 응. 음,

กจีสาย็ู้สเชียทงนรน้อยดิกหอพากกสขอกก็สดหายกโตร่อนลงลอยางใช้สมองพันจคุต้องร